អូយ
បាទ ចាក់ចោលទាំងអស់គ្នា តាចាក់បង បាទ អូយ បាទ របស់សៀមហ្មងនេះ យក អសត្វតែយើងយកពីបងប្អូនមក អត់មានយកទៅហូបចុកឯណាទេ
យកមកចាក់ចោល យកមកដុត
បាទ យកមកដុត បាទ យកមកដុត បាទ អានេះហែក អានេះហែកស្រោម ហែកស្រោម បាទ សុទ្ធតែមានអីចង់និយាយ ហេតុអីបានថាយើងធ្វើពហិការ
បាទ សៃបងណា សៃបង បង អត់អីបង មកចាប់បានជាអីបងណា ចាប់បានទៅជុំមួយកូនវិញបងណា
ล่าสุดพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มเขมรครับ ที่พากันตั้งแก๊งตั้งกลุ่มนะครับ เอาสินค้าไทยมาเผาทิ้งนะครับทุกคน บอกว่าแบนสินค้าไทย จะไม่กิน ไม่ใช้สินค้าไทยนะครับ พากันเอาสินค้าไทยนี่มาเทรวมกันแล้วทุกคนนะ แล้วก็จะเผานะครับ เผาแล้วก็ถ่ายคลิปเยาะเย้ยคนไทยต่างๆ นานานะครับทุกคน สุดท้ายนะครับ เวรกรรมมันมีจริงนะครับทุกคน สุดท้ายก็รับกรรมนะครับ ป่วยหนักนะครับทุกคนนะ ใกล้จะตุยแล้วนะครับทุกคน นี่แหละเนาะ เอาของกินของใช้นะครับ ของคนไทยนะครับ ทำมาด้วยหยาดเหงื่อนะครับทุกคนนะ กว่าจะได้แต่ละชิ้น กว่าจะได้แต่ละอย่างนะครับทุกคน คัดสรรมานะครับ กว่าจะผ่านต่างๆ นานานะครับ เพื่อจะเอานำมาขายนะครับทุกคนนะ แต่คนเขมรกลับเอาสินค้าไทยนะครับ มาเท มาเหยียบย่ำนะครับ มาเผาไฟนะครับทุกคน เพื่อจะให้สะใจตัวเองนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปมาเยาะเย้ยคนไทยนะครับทุกคน อยากให้คนไทยนะครับนะ เสียใจ อยากให้คนไทยนะ อิจฉานะครับทุกคน อยากให้คนไทยไม่พอใจนะครับเนาะ อยากให้คนไทยรู้ว่าประเทศตัวเองไม่ใช้สินค้าไทยแล้วเนาะ แต่ว่ากลับมาเอาสินค้าไทยไปทำแบบนี้ทุกคนเนาะ สุดท้ายนะครับ การกระทำนะครับ มันจะย้อนมาหาเราเองนะครับ คนเรามันทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นนะ คือเราทำดีเราก็ได้ดีนะครับ เราทำชั่วเราก็ได้ชั่วนะครับทุกคนนะ ทำยังไงนะครับ เวรกรรมมันไม่ต้องรอชาติหน้านะครับทุกคน มันต้องรอชาตินี้แหละนะ นี่นะครับทุกคนนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ทำแบบนี้มันสมเหตุสมผลไหมกับสิ่งของของใช้นะครับ ถ้าไม่กินไม่ใช้ก็เก็บไว้หรือว่าทิ้งดีๆ ไม่ต้องมาทำประชดประชังอะไรขนาดนี้นะ ทำเหมือนอยากให้ผู้นำตัวเองนะครับ เชิดชูนะครับ อยากให้คนในประเทศตัวเองสนับสนุนนะ แต่เอาสินค้าไทยมาเท มาเหยียบย่ำหัวใจคนไทย รู้ไหม สินค้าแต่ละอย่างนะครับ มันสำคัญมากนะ สำคัญสำหรับคนไทยนะ สำคัญสำหรับคนที่เขาทำออกมากว่าจะได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างคัดสรรมาอย่างดี เพื่อจะนำมาขาย นำมาส่งออกนะครับ ไม่มีประเทศไหนทำเหมือนเขมรนะ เขมรเป็นประเทศแรกที่เอาสินค้า เอาของใช้ต่างๆ นานา มาเผาทิ้ง มาเหยียบย่ำ มาเททิ้งนะ กับคงกับข้าวนี่นะทำแบบนี้อ่ะ ทุกคนรู้ไหมถ้าทำแบบนี้อ่ะรับรองนะ ชีวิตเราจะไม่เจริญนะครับ โรคต่างๆนานามันก็จะย้อนมาหาเราเพราะว่าเราทำกับของกินของใช้นะคนโบราณเขาบอกว่า มันคลำเนาะทุกคนเนาะถ้าภาษาลาวเขาบอกเรียกว่ามันคลำคำแคะก็คือแบบว่าถ้าเราทำอะไรกับของอยู่ของกินอ่ะเราจะมีอันเป็นไปนะอย่างคนเขมรนี่เห็นไหมทุกคนเนาะเอาสินค้าไทยนะครับมาเททิ้งนะมาเทรวมๆกันเห็นไหมแล้วก็เผาไฟนะเป็นไงครับสุดท้ายตัวเองป่วยนะครับ ไปหาหมอนะครับเข้าห้อง ICU นะครับนะหายใจโรยรินนะครับนะ รักษาไม่ได้นะ อยากส่งเข้ามาไทยตอนนี้ไทยเขาก็ไม่รับรักษาแล้วนะหมอที่เขมรก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่หายใจโรยรินนะครับนะคนมันบาปนะครับ ทำสิ่งที่ชาวโลกเขาไม่ทำ ทำแบบนี้นะครับประเทศอื่นเขาไม่นิยมเขาไม่พากันทำนะมีแต่เขมรเท่านั้นที่จะทำกันดูเอานะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องดูนะครับดูนะครับคนที่ มันทำเวรทำกรรมนะครับ ทำกับสินค้าประเทศอื่นทำกับสินค้าไทยนะครับ คนไทยเขานี่ตั้งอกตั้งใจทำนะทำออกมาขายส่งออกแต่ละประเทศประเทศนะครับสินค้าไทยส่งออกหลายประเทศมากเลยไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามนะครับมาเลนะ แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศนะแต่ก็ไม่มีประเทศไหนทำเหมือนเขมร ประเทศเขมรเป็นประเทศที่ แนวคิดในแง่ลบมากนะ ทำเหมือนกับว่าตัวเองจะไม่กินไม่ใช้ตัวเองจะไม่พึ่งพาประเทศอื่น เห็นไหมทุกคนนะสุดท้ายนะครับ ตัวเองก็รับกรรมนะป่วยเพราะใช้กับของ ที่คนอื่นเขาเคารพบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ธงชาตินะ เขมรนี่เขาทำทุกอย่างนะเหยียบย่ำสิ่งของประเทศอื่นๆนะอย่างเช่นประเทศไทยนี่โอ้โหเขมรนี่เขาแบบว่า เขาทำหลายอย่างมากนะ ด่านะครับด่าเบื้องสูงเอาธงชาติมาเหยียบมาย่ำบางคนก็เอามาสีกทิ้งบางคนก็เอามาเผาไฟทิ้งเห็นไหมตั้งกลุ่มตั้งแก๊งทำอะไรต่างๆนานาทำกันเหมือนตัวเองจะไม่พึ่งพาประเทศอื่น เป็นไงครับทุกคนนะ อ้าปากโรยรินนะครับนะ นี่แหละทุกคนเขาเรียกว่าเวรกรรมนะครับคนเรามันทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นนะทำบุญได้บุญนะครับทำบาปได้บาปทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีนี่แหละคือสัจธรรมของมนุษย์นะครับทุกคนนี่แหละทำไมเขาจึงบอกว่าคนเราต้องเข้าวัดทำบุญนะ เห็นไหมทุกคนนะเพราะว่าคนโบราณโบราณเขาก็สอนมาดีอยู่แล้วแต่เขมรไม่สนใจนะครับแหกกฎทุกอย่างเพื่อจะให้ประเทศตัวเองดูดีนะครับอยู่เหนือประเทศไทยนะครับ ทำแม้กระทั่งสินค้ากับข้าวกับน้ำนะครับนะมันไม่สมเหตุสมผลทุกคน นี่แหละทุกคนนะสินค้าต่างๆนานามันมีค่านะครับนะประเทศอื่นๆหรือว่าคนที่เขาจนๆนะครับโอ้โหเขาไม่มีโอกาสได้กินแต่เขมรเอามาเทมาเผาไฟทิ้ง ประชดประชังนะครับ ประชดประเทศไทยนะครับ อยากให้คนไทยง้อ อยากให้คนไทยยอมนะครับนะ ประเทศไทยเขาไม่สนใจนะครับ คุณอยากทำอะไรไปก็ทำนะครับ ถ้าทำแล้วมันดีนะครับนะ ถ้าทำไม่ดีมันก็เข้าตัวคุณเองนะครับ เอาสินค้าไทยมาเทมาจุดเผา มันบาปนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมนะครับทุกคนนะ นี่แหละเนาะ โอ้โหเนาะ ผมเห็นแล้วผมสะเทือนใจนะครับ คนจนๆนะครับ เขาไม่มีโอกาสได้กินนะ แต่พวกอินฟลูนะครับ กลับเอามาเทมาเผาทิ้งนะครับ มาเหยียบย่ำนะครับ โอ้โห สินค้าแต่ละอย่างกว่าจะผ่าน อย. กว่าจะผ่านการคัดสรรนะครับ เพื่อเอานำมาขายนะครับ ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อนะครับ ใช้คนงานไม่รู้กี่คน ใช้ต้นทุนไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่เขมรมาทำประชดประชังนะครับ สุดท้ายเป็นไงครับเนาะ โอ้โห หายใจโรยรินนะครับ รับเวรรับกรรมนะครับ นี่แหละคนเราเนาะ บาปกรรมมันมีจริงนะครับทุกคน ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ รอชาตินี้แหละเนาะ เหมือนหนุ่มเขมรคนนี้อะ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนาะ แต่ผมมองว่า โอ้โห สมน้ำหน้านะครับ ถ้าทำแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วนะ มันไม่เห็น ไม่ควรเลยครับทุกคนเนาะ เอาสินค้าไทยมาเผาครับ โอ้โหเนาะ